สวัสดีเช้าวันที่ 14 ตุลาคม 2022 ครับ กลับมาพบกันกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำกับผมโค้ชท็อป FBS ชลบุรี เมื่อวานนะครับราคาทองคำมีการผันผวนนะครับตามที่โค้ชได้วิเคราะห์เอาไว้ล่วงหน้าแล้ว และท่านใดที่เปิดสถานะ sell นะบริเวณกรอบแนวต้านที่โค้ชได้ให้ไว้ และเปิดสถานะ buy บริเวณโซนแนวรับ ก็สามารถมีกำไรทุกท่านแล้วนะครับ ยินดีด้วย สำหรับวันนี้นะครับราคาทองคำจะเคลื่อนไหวไปที่ทางไหนเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ด้วยกันครับ เรามาดูพฤติกรรมราคาของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานราคาทองคำนะครับได้มีการเคลื่อนไหวในลักษณะของ sideway นะครับที่บริเวณกรอบโซนนี้ หลังจากที่ราคาเคลื่อนไหวไปชนบริเวณแนวต้านนะครับที่โค้ชได้ให้ไว้ ราคาได้มีการดิ่งลงมาหาโซนแนวรับที่โค้ชได้ให้ไว้ และมีแรง buy ดันราคาขึ้นมาใกล้ๆ ปัจจุบันราคาเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆ กับโซนของ sideway นะครับ ซึ่งคาดว่าราคาจะมีการเคลื่อนไหวในลักษณะ swing trade ต่อไปนะครับ ฉะนั้นแผนการเทรดในวันนี้นะครับ เราจะเทรดในลักษณะของ swing trade โดยโค้ชจะให้ โซน buy ไว้ที่ แนวรับแรก 1,657 แนวรับต่อมา 1,650 และแนวรับสุดท้าย 1,635 สำหรับแนวต้านนะครับ จะให้ไว้ที่ 1,680 แนวต้านต่อมา 1,691 ในการเทรดในลักษณะของ swing trade นะครับ หากราคานะครับนั้นมีการหลุดกรอบโซนที่โค้ชได้ให้ไว้นะครับ ต้องใช้การตัดสินใจพลิกผันสถานการณ์ตามหน้างานเลยนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ในการเทรดนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังไม่ค้างออเดอร์ข้ามสัปดาห์นะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามนะครับโค้ชฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โค้ชด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านพอร์ตฟ้ามีกำไรไปด้วยกันทุกวันครับ สวัสดีครับ